โอ้ยเป็นอะไรคะ หนูเป็นอะไร งอแงงอแงทำไม ลูกสาวแม่นี่งอแงทำไม หิวนมเหรอคะ หนูหิวนมเหรอลูก หิวนมเหรอแม่เพิ่งชงให้อ่ะ แม่เพิ่งชงเพิ่งกินไปเมื่อกี้เนี่ยกินนมอิ่มก็อาบน้ำแล้วก็เข้าห้องเนี่ย โอ้โอเคโอเคแม่เข้าใจแล้วโอเค โอเคเดี๋ยวแม่เอาให้กินนะคะโอเค อืม นะ นะ เอา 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 เอาหายแล้วเหรอ <laughs> โอเคโอเคแม่เอาให้กินแล้วแม่เอาให้กินแล้วเว้ย อ๋อเด็กหญิงแสนดีหิวนมหนักมาก หิวนมเหรอลูก คนช่วยแม่นี่หิวนมเหรอ กินเยอะไปแล้วอ่ะ กินเยอะไปแล้ว ดั้งจะไม่มีแล้ว แก้มดึงไปหมดแล้วเนี่ย เหรอลูก ใช่ไหม ใช่ไหมคะ โอ้ย หิวก็หิวอยากคุยก็อยากคุยอ่ะ เหรอเอากินอ่ะกินกินแม่ไม่พูดละอ่ะกิน อ่ะกินไปค่ะ FC รอได้ค่ะ อ่ะหนูพูดเองหนูพูดเอง หนูพูดเองเลยค่ะ <laughs> กินกินรีบกิน กินก่อนค่อยพูด เร็วๆ <laughs> หนูหิวนมค่ะ หนูอยากโม้ก็อยากโม้ค่ะ หนูอยากคุยกับพี่ๆค่ะ ช่วงนี้แม่ไม่ได้ค่อยไลฟ์สดนะคะทุกคน ช่วงนี้พ่อกับแม่งานเยอะมาก นะแซนดี้ เผื่อจะกลับถึงบ้านนี่คือแบบอ๋อสลบ พ่อกับแม่นี่สลบ แต่แซนดี้ นี่ตาใสแป๋วเลยอ่ะลูก อ่ะกินดีๆอย่าถีบแม่สิ ถีบแม่สิคะ อิ่มหรือยัง ยังไม่อิ่มก็รีบดูดเร็วๆ จะโม้หรือจะกินหรือจะยังไง หือ เลือกเอาสักอย่างสิ เด็กขี้โม้นี่เลือกเอาสักอย่าง ตาก็ตาชั้นเดียว ทำไมไม่เอาตาพ่อมาแสนดี พ่อตาสองชั้นน่ะลูก ฮะ ทำไมอ่ะ กล้องก็ส่ายไปส่ายมา อันนี้คือเท้าน้องถีบนะคะทุกคน ถีบแขนแม่ ข้างหนึ่งแม่ก็จับนมให้น้อง ข้างหนึ่งแม่ก็ถือกล้อง เนี่ย สรุปวันนี้มากินนมโชว์เหรอคะ โอ๊ย ง่วงจะหลับแล้ว จะหลับแล้วทุกคน โอเค ทุกคนให้น้องกินนมก่อนนะคะ แสนดีน่าจะไม่ไหวแล้ว กินนมเสร็จแล้วก็น่าจะสลบเลยทุกคน คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะคะ